เจอมะละกอ กำลัง เหิมขึ้นมา เหิมนี่ ยังไม่สุกนะครับ คำว่าเหิมนี่คือมะเริ่มเกิมเกิม จะสุกก็บ่สุก จะดิบก็บ่ดิบ เพิ่นฮ้องเหิม ขอสอยไปอุกบ่มก่อนเด้อ เตรียมเอาอุปกรณ์มาเลย สอยไงไม่ให้หล่น โอ้คงเป็นไปไม่ได้หรอก สอยไม่ให้หล่นนี่เป็นไปไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวตั้งก้น โอ้มันโดน แมงเจาะแล้วนี่ โดนแมงเขาเจาะแล้วนี่ อ๋อฝั่งนี้โดนแมงอีไหนเจาะไปละ โอ้ไหนเอ้ย ตกน้ำปอมแปมเห็นไหม อ๋อ เฮ้ย โอ้ถึงว่า โอ้ แมงอีไหนเจาะไปละโอ้ยลูกนกเข้าลวงเข้ารังเขาแล้วเอ้ยเข้ามาใหม่นะลูก มานอนใหม่ถ้วย ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้ามาสอยเอามะละกอนี่ มอนแคท มอนแคทไปนู่นไปลูกไป ไปลูกไป เร็วเร็ว ไปที่สะพานไป มานี่มา เดินมานี่เร็ว Come on เร็วเร็วเร็วมา นี่นอนแองแมงงั้นไม่ได้กินนะ พูดไม่รู้ฟังนี้ไม่ได้กินนะ <laughs> โอเคโอเคโอเค ได้กินอยู่อย่างนี้ได้กินอยู่พูดรู้ฟังนี้ได้กิน นะ โอเค โอเคได้กินได้กิน พูดรู้ฟังนี้ได้กิน ได้กิน